ขอสุดท้ายครับ
อาจารย์ยงยศแหละครับเท้าก่อนก็ได้ครับขึ้นหน้าแล้วไม่เป็นไรครับ
ไม่ต้องโยนให้ใครแล้วเลือกคนเดียวครับ
เท้าก็เท้านะ
ครับ ครับเท้าขึ้นหน้าแล้วครับลองดู
เท้าของเรา เป็นการเสริมดวง ถ้าใครเท้าดี คนนั้นจะเป็นผู้ดวงดี ถ้าเท้าเสีย คนนั้นก็ดวงจะเสื่อม เพราะชีวิตของคนจะเดินหน้าถอยหลังอยู่ที่เท้า โยมสังเกตตื่นเช้ามาคนดวงดีอย่างไรถ้าเท้าไม่เดินถามว่าได้อิ่มไหม ตาเห็นไปดูถ้าเท้าไม่พาไป ฉะนั้นเท้า แห่งดวงเลยโยมนะ ฉะนั้นเท้าเนี่ยระวังไว้ถ้าใครรักเท้าตัวเองให้ดี โดยเฉพาะลูกเณรก็ดี มาบวชรักษาเท้าให้ดีนะลูกบางคนได้ยินข่าวว่าไปเอา ตะปูเอาอะไรไปฝังไว้เนื้อ ต้องให้หมอช่วยหลายคนแล้ว นะ ฉะนั้นราศีอยู่ที่เท้าเนี่ยเท้าท่านบอกว่าถ้าเรารักษาเท้าให้ดีในวันนั้นเท้าจะนำสิ่งที่ดีมาให้ แต่รักษาเท้าในที่ดีทีนี้ก็ต้องเดินไปหาที่ดีด้วยนะ อย่าคิดว่าเดินพาเท้ามาหาสิ่งที่ไม่ดีจะนำสิ่งที่เป็นมงคลมาให้ ฉะนั้นความสำเร็จ ทุกอย่างในชีวิตร่างกายเท้าก็ดีมือก็ดีตาก็ดีผลสำเร็จอยู่ที่ไหนโยม นะเนรยังตอบบอกว่าเท้าอ่ะ ถ้าเกิดโยมเลือก สมมติ ให้เลือกสิ่งหนึ่ง นอกนั้นมัดไว้หมด มือก็มัดเท้าก็มัดตาก็มัดสามจุดเนี่ย โยมจะให้ปล่อยส่วนไหนดีที่สุด เท้า เดินไปคนตาบอดเท้าดีเดินไปได้หากินได้ทุกอย่างฉะนั้นเท้านี่สำคัญที่สุด ตากับเท้านี่ทะเลาะกัน ตาก็ว่าตาดีเท้าก็ว่าเท้าดี แต่ทั้งส่วนมันก็ดีทั้งส่วนนั่นแหละตาก็บอกว่าถ้าตาไม่เห็นเท้าจะเดินได้เลยเท้าก็เถียงว่าเอ้าเห็นก็เห็นไปเถอะถ้าเท้าไม่พาไปแกจะได้เห็นของดีเลย สมมติตากับเท้าทะเลาะกันอย่างเงี้ยโยมจะเข้าข้างใครอ่ะ ก็เข้าข้างเท้าอยู่ดีอ่ะแต่ตามันก็ไม่ยอมนะเวลาเท้าเดินไปปุ๊บโอ้แกอวดดีนักข้าหลับตาก็ได้วะอย่างเงี้ย เท้าก็เดินไปก็ได้แกไม่งอหรอกเดินเดินท้ายที่สุด ตกเหว อะไรตาย ตายทั้งคู่ <laughs> ฉะนั้นเท้าเนี่ยสำคัญก็สำคัญรักษาเท้าให้ดีก่อนจะหลับจะนอนท่านบอกว่าก่อนจะเข้าห้องนอนเนี่ยต้องล้างเท้า สมัยโบราณนะแต่สมัยนี้ถ้าทำคงเจริญ เวลานอนเนี่ยเขากราบ สมมติสามีภรรยาเนี่ยเขากราบที่ไหนกันโยม ที่เท้านะ ถ้า ภรรยาคนไหนกราบเท้าสามีได้ภรรยาคนนั้นเป็นยอดศรีภรรยา สามีจะไม่หนีไปไหนจะไม่ทิ้งที่โอ้โหโยมเลย ฉะนั้นเท้านี่สำคัญที่สุดนะ ครูบาอาจารย์พ่อแม่ก็เหมือนกันโยม สังเกตเนี่ยถ้าพ่อแม่ถ้าลูกคนไหนกราบเท้าพ่อแม่ได้เนี่ยสุดยอดแห่งมงคล ลูกก็เหมือนกันน่ะ พ่อแม่ไปเจอลูกนี่จูบที่ตรงไหนก่อนโยมตอนเกิดมา <laughs> นั่นแหละเท้านี่สำคัญที่สุดนะ พ่อแม่เห็นเท้าลูกจับมาดูดมาดมมาหอมดมหมด ฉะนั้นลูกก็ต้องกราบเท้าพ่อแม่ให้ได้ สามีภรรยาก็ดีก่อนที่เราจะมาเจอกันดีนะเกิดคนละที่แต่เราสามารถหากันได้เจอกันได้เพราะอะไรพามา พอเท้าพามาเจอ ตาเป็นหน้าต่างแห่งความรู้จัก เห็นไหมพอเท้าพามาหน้าตาตามันเป็นหน้าต่างแห่งความรู้จักใจเป็นตัวประสาน ฉะนั้นมงคลดีที่สุดก็คือเท้ารักษาเท้าให้ดีก่อนนอนล้างเท้าให้สะอาด และสังเกตตัวเองด้วยว่านอนเองกำลังนอนเหยียดเท้าไปข้างไหน ถ้าการนอนแล้วไม่รู้เท้าตัวเองเหยียดไปข้างไหนนั่นไม่เป็นมงคลนะ โดยเฉพาะพระสารีบุตรเนี่ยท่านจะไม่หันเท้าไปสู่ผู้มีพระคุณอย่างยิ่งเลยเวลาท่านนอนอุปชฌาย์อาจารย์ท่านอยู่ไหนท่านจะหันหัวไป ฉะนั้นเรานอนก็สังเกตดีถ้าตรงไหนที่มีพระคุณเราจะหันเท้าไป นะหันหัวเข้าไปหานั้นสิ่งนั้นก็จะเป็นมงคลฉะนั้นเท้าถือเป็นมงคลหนึ่งล้างให้สะอาดสองถ้ากราบได้กราบเท้าพ่อกราบเท้าแม่กราบเท้าสามีภรรยา ให้ดีเถอะทำดีและดี นะแล้วก็เวลานอนจะหันเท้าไปหาสิ่งที่เราเรียกว่าศักดิ์สิทธิ์นั่นก็คือสิ่งที่มีพระคุณกับเรานั่นแหละสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะเป็นพระพุทธรูปก็ดีเป็น พ่อแม่ก็ดีเป็นครูอาจารย์ก็ดีเป็นสามีก็ดีถือว่าทุกอย่างเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ถ้าเราปฏิบัติต่อสิ่งตรงนั้นเราไม่ถูกแล้วเราจะไม่เป็นมงคลกับเท้า นะอาจารย์ให้ข้อคิดตรงนี้สาธุอนุโมทนาธุ
สาธุโอ้ดีมากเลยเลย